หกวาระร้อนล่ะก่อนที่จะบอกว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะมีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหนเนี่ยลองดูที่ว่าวาระร้อนๆเนี่ย
นี่ วาระร้อนๆตอนนี้
มกราเนี่ยมีอะไรบ้างเฉพาะมกราแล้วกันนะ
และเกิดมรสุมว่าด้วยเรื่องงูเห่าสามตัว
จริงไอ้พรรคเล็กไอ้ไอ้คิดด้วยไหม
เออ
พรรคเล็กอะไร
เอาเอาเอาพรรคใหญ่แล้วกันเอาเอาพรรคใหญ่ที่จับจับตาได้
เอาพรรคใหญ่นะ ให้เห็นเลยว่าไอ้นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์การเมืองที่แบบน่าสนใจนะ
สาม อ่า
อันที่สองต้องรอดูวาระสองการตีความไอ้เรื่องของวาระที่สองเรื่องการตีความเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต
เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้สำนักกฤษฎีกาก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่ารอการชี้แจงว่าจะเดินหน้ายังไง
วาระนี้ก็จะเป็นของร้อนที่ต้องอธิบายกับ
วาระร้อนที่สามเรื่องของคุณทักษิณก็ยังอยู่ในไฮไลท์ของเดือนมกรานะ
นี่เห็นไหมล่ะ
ครับ
วาระสองกับวาระสามเนี่ยกระหน่ำเข้าไปที่หัวใจคือเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นครับ
แน่นอนครับยี่สิบสองกุมภาเนี่ยจะครบหกเดือน
อ่า
คุณทักษิณ
ครับ
ก็อาจจะใช้วิธีเรื่องของพักโทษหรือไม่น่าสนใจยิ่งนะครับ
อ่า วาระที่สี่มันว่าด้วยเรื่องพรรคร่วมครับและเป็นแก่นแกนหัวใจสำคัญของพรรคร่วมนั่นคือภูมิใจไทยเมื่อจะมีการพิจารณาคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
อือฮึ บอกแล้วว่าภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใหญ่อันดับสองเพราะฉะนั้น
อ่า
การที่ตัวแทนคีย์แมนสำคัญของพรรค ผิดไม่ผิดเนี่ยมีผลตัวแปรสำคัญที่ต้อง กระทบกับรัฐบาล
สิบเจ็ดมกราคมดูกัน ต่อมาวาระเดือดอีกวาระหนึ่งคือวาระ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับเป็นการพิจารณาของคดีศาลรัฐธรรมนูญ
ยังอยู่ที่ ยังอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดปมคุณพิธาถือหุ้นสื่อ ไอทีวีว่าผิดหรือไม่อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนชั่นไซต์เข้ามาขยายแล้วกัน
อ่า
ค่อยมาฟันธงไหม
<laughs> อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันเรื่องนี้
รอดู ร้อนไม่ร้อนล่ะร้อนต่อมานูน
นี่วันที่สามสิบเอ็ดมกราสิ้นเดือนนะครับว่าด้วยของ พรรคก้าวไกลที่ไปหาเสียงตอนก่อนเลือกตั้งที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่
ทั้งหกวาระร้อนล้วนแล้วแต่มีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเศรษฐาแต่มันมีประเด็นปลีกย่อยในรัฐบาลเศรษฐาที่สะท้อนเสถียรภาพข้างในด้วยตัวเองเช่นเดียวกัน
แน่นอนครับเสียงรัฐบาลพรรคร่วมเหนียวแน่นไหม
พรบงบประมาณบอกได้เลยเหนียวแน่น
โอ้ เหนียวแน่นเลยเหรอ
อ่า
บอกเลยนะ
บอกได้เลยแถบ
โดยเฉพาะ
เอ่อ
ความสัมพันธ์กับชินวัตรและการขยับของคุณทักษิณมีผลนะ
อันนี้มีผลมากครับ
มีผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลนะ
กรณีของคุณทักษิณล้วนแล้วแต่มีผล
เออ
กับเสถียรภาพของรัฐบาลเศรษฐาอย่างมีนัยยะสำคัญสำคัญครับ
<laughs> เขาบอกว่าประมาณเดือนไม่เกินเดือนเมษาจะมีการปรับครม.
ปรับครม.เพื่อกระชับอำนาจ
อ่า
เพิ่มเสถียรภาพของเศรษฐาทวีสิน
อันนี้เอาเฉพาะในครม.ก่อนรัฐมนตรียังขาดอยู่สองตำแหน่งนะ
อืม อ่าใช่
และคนที่ทำงานอยู่ในสภาวะปัจจุบันพี่วีบอกว่าสี่เดือนกว่าๆ
ร้อยยี่สิบวัน
และถ้านับถึงเมษาเนี่ยก็ปาไปหกเดือนกว่าๆมองเห็นแล้วว่าใครทำงานตอบรับกับเศรษฐาทวีสินที่กระฉับกระเฉงทำงานทุกวันได้หรือไม่
เสถียรภาพของเศรษฐาทวีสินยังอยู่ที่เรื่องภาวะเศรษฐกิจ
ใช่
นะถ้าเศรษฐกิจเอื้ออำนวยหรือไม่เนี่ยมีผลทั้งนั้นสำคัญมาก
คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เศรษฐายืน ตรงนิ่งเลย แน่วแน่ไปเลยแต่ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้มันจะเกิดปัญหาภายในครับ
แน่นอนมาพร้อมกับข้อที่ห้า
อืม
นายกที่มาจากธุรกิจมาจากเศรษฐกิจเนี่ยคนก็มีความหวังว่าจะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจได้
ใช่
และต้องบอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นการเลือกตั้งบนความหวังและต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นนายกเศรษฐาทวีสินต้องสามารถสร้างความหวังให้ได้นะ สร้างให้ได้ว่าเป็นนายกที่สร้างความหวังและ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งทำได้ไหมต้องทำให้ได้ถึงจะเสถียรภาพมาดูเสถียรภาพในแง่ของเอ่อเสียงโหวตก่อน
ใช่ ครับ
ในในสภาหรือว่าที่สนับสนุนรัฐบาล สิบเอ็ดพรรคเนี่ยสามหนึ่งห้านะ
อืม
แต่ว่าการโหวตงบประมาณที่ผ่านมามันบอกให้เห็นแล้วว่ามีอีกสี่นะจากฝ่ายค้าน
ได้ฝ่ายค้านมาสี่
ที่พร้อมจะยกมือให้กับฝั่งรัฐบาลตลอดเพราะเวลานึกถึงตัวเลขเสถียรภาพในสภาหรือว่าพรรคร่วมแล้วเนี่ยให้ยึดตัวเลขนี้นะครับ
อ่า
เอาตัวเลขนี้ไปก่อนนะฮะสามหนึ่งเก้านะฮะ
ไอ้สี่เสียงที่ได้มาเขาบอกว่าฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยงไทยสร้างไทยเนี่ยเขา บางคนเนี่ยที่โหวตสวนเนี่ยเนี่ยฝั่งโหวตสวนเนี่ยเขาเจรจาลับๆกับบางพรรคแล้วนะ
อ่า
ถ้าถูกขับเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมไปแล้วนะ
<laughs> พร้อมไปเมื่อนั้นครับ
แต่เลขาธิการพรรคโน่นคุณถากรก็ลาออกไปแล้วด้วยนะ
อันนี้บอกควบคุมไม่ได้ภายในพรรค
ใช่ไหม
เลี้ยงแล้วดูแลไม่ได้
ลูกไม่ได้ลาออกดีกว่า
นะครับ ใครที่ลาออกนี่สามเสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยสามเสียง
ไอ้
ส่วนสามเสียงที่เห็นด้วยคุณดู
ไอ้นี่ไปฝั่งรัฐบาลไง
ฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยง
<laughs> สวส่งเสียงขู่มาบอกว่าสี่เดือนแล้ว
คู่เหรอ อืม
รัฐบาลทำงานไม่ได้ก็จะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ไม่ลงมติ เออตั้งเรื่องขึ้นมาหลอกด่านายก
หลอกด่า หลอกด่านายกแน่นอนครับ ก็วันก่อนก็มีผู้สื่อข่าวไปถามนายกนายกก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารอยู่แล้วถ้าเกิดฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
สสสสวนี่คือฝั่งนิติบัญญัติจะตรวจสอบต้องการความกระจ่างหรืออะไรก็ต้องชี้แจงซึ่งเป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องปกติ
อืม